แต่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
อื
ดูสิคะ
ม ปลาอะไรคะปลาอะไรคะ
ปลาอะไรก็มาดูเถอะ
ปลาคราฟโอ้โหปลาคราฟอุ้ยตัวใหญ่มา
ดูตัวนี้สิคะ
ก
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ว้าวว้า
ตัวนู้นใหญ่สุดเลยนะคะเนี่ย
ว อ๋อสีเงินใหญ่สุดเลยแล้ว โอ้บ่อเขาก็ใหญ่
สี่ได้ใกล้ชิดกับปลาด้วยใต้นี้
อ๋อมองเห็นเลยใช่ไหมลูกมองเห็นปลาเลยใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะแบบเบอร์
อันนี้ร้านอะไรลูกร้านอะไรคะ ร้านคำร้านคำอยู่ที่ขอนแก่นนะคะทุกคนบรรยากาศดีมาก ปลาก็ตัวใหญ่มากๆ โอ้มีแทมเบอรีนให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะทุกคนดูสิ Noodee ก็สนุกเลย ช่วงที่เรารออาหารกันค่ะเด็กๆก็จะมาเล่นตรงนี้รอ บรรยากาศเขาดีมากเลยดูสิดูด้านหลังด้านหลังดูข้างล่างข้างบนโอ้ว้าว อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ เอกลักษณ์ ของทางอีสานเนาะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเป็นเหมือนถาดอ่ะมันถาดสานน่ะเนาะ Noodee กำลังจะให้อาหารปลาแล้วเขามารอแล้วเนี่ย ตัวใหญ่มาก หนูจะให้ตัวไหนเอ้ยกระเด็นระวังระวังเปียก
หนูจะให้ตัวใหญ่หนูจะให้ตัวใหญ่
โอเค อ่ะโยนให้เขา ตัวใหญ่มาก ตัวเท่า Noodee อ่ะเนี่ยตัวสีขาวเนี่ย เนี่ยตัวสีขาวเนี่ยเท่า Noodee เลย
นู่นไงตัว
เนี่ย คือตัวสีเงินเงินสีเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเท่า Noodee เลยใช่ใช่